สวัสดีค่ะ ยุ้ยอินลุนนะคะ วันนี้มาป่าค่ะ ก็มาดูป่ากระเทียมอีกที่นึงนะคะ อันนี้เยอะมากเลยค่ะ ทั้งป่าเลย ก็ตามนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ สวยมาก บรรยากาศดีมากค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นกระเทียมป่านะคะ เขาก็จะขึ้นติดกันเป็นแพแบบนี้นะคะ <coughs> วิธีสังเกตเปรียบเทียบกับคู่เหมือน ง่ายๆเลยก็คือถ้าเจอก็ลองเด็ดใบขึ้นมานะคะ แล้วก็ดมกลิ่นดูค่ะ ก็จะมีกลิ่นกระเทียมที่ชัดเจนเลย เนี่ยค่ะ ก็เด็ดใบมาแล้วก็พิสูจน์กลิ่นเลยค่ะ มันก็จะมีกลิ่นกระเทียมที่ชัดเจนนะคะ ใบเขาก็จะบางๆค่ะ แบบนี้ โอเค ตอนนี้ก็เก็บแล้วนะคะ ต้นกำลังอ่อนน่ากินค่ะ ดอกยังไม่มาค่ะ ต้นสูงแล้ว นี่นะคะ อ่อนๆสวยๆเลยค่ะ วันนี้มาไกลนะคะ ก็นั่งรถไฟมา ไม่ได้เอาตะกร้ามาค่ะ ก็จะเก็บใส่ถุงไป ตรงนี้มีดอกแล้วค่ะนี่ ก้านเบ้อเริ่มเลย โห แต่ว่ายังไม่เยอะนะคะ ดอกตูม สวย นี่ โห ต้นอวบสวยมากค่ะ โอเค เราเก็บต่อนะคะ ก็จะแบบว่าค่อยๆขยับมุมไปเรื่อยๆเนาะ เก็บตรงนี้นิดนึง ตรงนั้นนิดนึงอะไรแบบนี้ ยอดสวยมากค่ะ สวยมาก แล้วก็แบบอ่อน อ่อนมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะลวกเก็บไว้กินด้วยดีกว่า อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่านะคะ ได้มากำหนึ่งค่ะ ดอกยังไม่ค่อยออก แต่ก็ไปเดินเดินดูเลือกๆนะคะ แหวกแหวกต้นแล้วก็ได้มา อาทิตย์หน้าน่าจะโอเค ปกติก็จะเก็บ ดอกก้านยาวๆได้ก็ช่วงวันแรงงานแห่งชาตินะคะ เป็นวันหยุดก็จะพากันออกป่าแล้วก็ไปเก็บ ตอนนี้ก็เก็บกระเทียมป่าได้ถุงกระดาษใบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ ใบอ่อนๆสวยงามต้นแบบว่ายาวมากแล้วก็อ่อนแบบ เด็ดเปาะเด็ดเปาะเลยค่ะ พาดูบรรยากาศนิดนึง ตอนนี้ก็ ใบไม้ก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ ฤดูใบไม้ผลิใบไม้ก็ผลิออกมาจริงๆ อันนี้ค่ะเป็นต้นบุก โอเคก็มาเก็บต่อนะคะ อันนี้ก็ ถือกล้องด้วยมือหนึ่งก็ไม่ได้ตัดนะคะ ก็คือ เด็ด ใบเอาค่ะ ดอกก็กำลังมา วันนี้มีคนออกมาป่าเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็มาเก็บ กระเทียมป่ากันค่ะ ก็เป็น ตายาย มาเก็บกัน แล้วก็มีครอบครัวแบบมาเดินเล่นกัน บรรยากาศดีมากลม เย็นสบาย อากาศสดชื่นมากค่ะที่นี่ นี่นะคะ สวยมาก โอ้ยมีใบขาดติดมาด้วยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ถุงที่2นะคะ ก็ยังเก็บอย่างต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้เริ่มเมื่อยขาละ นี่นะคะให้ดูงามๆเลย มีดอกมานิดนึงด้วย แล้วก็ดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ ตรงนี้ ก็ใส่ถุงไป จะเต็มถุงที่2แล้วค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แล้วก็ดอกไม้ป่าอื่นๆก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ สวยมากค่ะ บรรยากาศดีมาก วันนี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ ลมเบาๆ ไม่อยากกลับเลย เก็บกระเทียมป่าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ได้3ถุงค่ะ ก็เดี๋ยวจะออกจากป่าแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาอีกโซนหนึ่งนะคะ มีดอกไม้ป่าด้วย แล้วก็มีกระเทียมป่าเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าธรรมชาตินะคะ ที่เขาปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ก็จะมีต้นไม้ล้มแบบนี้ด้วย ตอนนี้เราก็กำลังลวกนะคะ กระเทียมป่านะคะ จะเก็บไว้กินค่ะ เดี๋ยวจะลวกแล้วก็แช่แข็งนะคะ ก็หั่นครึ่งนะคะ ก็หั่นตามความยาวตามชอบ แล้วก็ใส่ลงไป ในหม้อที่น้ำเดือดนะคะ เราใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปพอน้ำเดือดก็ ตักออกค่ะ โอเคน้ำเดือดแล้วค่ะ ก็ตักออก อันนี้คือที่ลวกแล้วค่ะ ก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เราก็จะผัดนะคะ ผัดแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บแช่แข็งไว้กินแบบนี้ไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวปีนี้จะลองทำเป็นครั้งแรกค่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะที่ผัดเหมือนกับเอาผักไปดัดในกระทะนะคะ เราชอบมากหวานอร่อยค่ะ นี้ก็คือที่ผัดไว้นะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เย็นก่อนแล้วค่อยใส่ถุงค่ะ แล้วก็จะแช่แข็งค่ะค่ะ ก็เท่านี้ละค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ จากยุ้ยอินลุนประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ